สบายดีพี่น้องกับสบายดีเนาะกับสบายดีพี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนเนาะติดตามรับชมช่องชะนีป่าพี่น้อง
ฝนจะตกละวันนี้ จะตกแล้ว
เมื่อนี้จะเข้าสิไปไสพี่น้องเอ้ย
รถแม่น้องดำหลอกมือนี่ ลงมาทางนี้
ส่วนแม่น้องดำไปหลอกพี่น้องเอ้ยโอ้แม่แม่น้องดำกันนะ แม่น้องดำน้องนิ่มน้องอือเนาะ
ขี่รถแข่งคนนะ โอ้ยเรื่องคือคืออันใหญ่นะคนนี่
ขี่รถแข่งพ้นพี่น้องอัน น้องนันเพิ่นก็หัวเพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ยหลังจากแบบว่าแดดฮ้อนฮ้อนแบบว่าฝนบ่ตกจักเทื่อพี่น้อง
จ้า สบายดีพี่น้องตอนนี้อยู่ข้างหน้าเนาะตอนนี้เนาะเอาดีๆเอาดีๆ
เอาดีๆเด้อน้องนัดเด้อ เอาดีๆเด้อ
โอ้ยมาฮอดกระท่อมน้อยละ
ฝน พี่น้อง ฝนกระตกมิดใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยถึงสาก
ไปเลย เสื้อแม่น้องดำไปหล่อพี่น้องเอ้ย หลังจากแบบฝนดินตลอดเวลาเลยพี่น้องบ่ได้หล่อจักเทื่อเมื่อนี้เฮาสิไปหล่อจะเฮาสิไปหล่อทางใดพี่น้อง
เปลี่ยนบรรยากาศที่มาแข่งคนนะตอนนี้เนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศมาแข่งฝนว่าสั่น จักจั่นก็ห้องเสียงดังๆเฮ้ย
อ่ะ
ไปหาตังมาติดปักจั่นซะบ่นี่
โอ้ยตายแล้วตายแล้วจะไปหาอยู่ไสเนาะ
โอ้ โอ้ คันหน้าเด้อพี่น้องอันนี้นะ น้องนัดจะระวังเด้อ
เออไว้ใจได้ไว้ใจได้
เอาสนี่กับอัน ทานผู้ส้มตกข้างหน้านึกว่า ว้าวได้เฮ้ย
ลองลงไปก็อย่าป้าขี้ดินละบอก
น้องนัดว่าจะปลากินพี่น้อง มามากับปลาแน่นอนแล้ว มันจะกองงหยวกอยู่ที่ดินโอ้ย
หัวฉันกัน
ขี่รถหัวส้นกันนี่ก็ถึกพี่น้องเลย
ไปแล้วครับผมว่าไปครับ
ตอนนี้ก็ว่าตะเบิงก็ แม่น้องดำหัวแอกๆอยู่พี่น้องไปก่อน
อย่าเลี้ยวกลับมาเด้อ น้องกุมารนี่สิบอก
นี่พี่น้องเปิดจะไปก่อนละ
อ้าเท่าเสียงยังอันนี้นะ
บ้าเสียงจักจั่นพี่น้องเอ้ยพี่น้องได้ยินเสียงจักจั่นดังบอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ ย ดังนี่
ดังยั่วยั่วเลย
บ่ได้ยินเสียงแต่นี่แล้ว ว่าทนี่ดังแล้วยังบ่ถอนเสียงจักจั่นอยู่พี่น้อง
จักจั่นดังกว่าสนี่นะ
ตอนนี้ฮะกลับมาห่วงครัวมากนะพี่น้อง
แมน
นี่เป็นครัวน้องสนุกน้องแม่
แม่เอาข้ากลับมา
อันนี้เป็นตกหน้าใหญ่เนาะขึ้นไปนะคะ
จะเป็นบ้านบ่าว
เป็นบ้านเบาบอยหรือว่า
บ่าวพังลาวพี่น้อง
เออแล้วหรือว่าชาวซุยเนาะขึ้นไปนี่
อันนี้ก็ชาวซุยขึ้นไปหาพี่น้อง
แม่นเบิดเลย ขี่รถแข่งคนเนาะเป็นต่างๆเนาะ
บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยตอนนี้
ฝนตกใหม่เนี่ยก็สิหาวน้อยหนึ่ง
ฝนตกถือกสองสามเมตรจากเราพี่น้องเอ้ย เม็ดที่ใหญ่ๆจักหน่อย พี่น้องเฮากับสิข่าวทางน้ำมุ้งได้พี่น้องเอ้ย จักสิไปไซพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ให้พี่น้องไปเบิ่งไปรุ่นไปส้มนำกันว่าสุดจุดหมายเฮาสิไปไสมื้อนี้เฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องไปเรื่อยๆเนาะให้แม่น้องดำขับรถไปเรื่อยๆน้ำมันเพิ่นก็จักมีหรือบ่มีแหละพี่น้องเอ้ยพี่ต้องให้เพิ่นไปเรื่อยๆ
เพิ่นได้พาเฮาไปบ่แม่นเฮาพาเพิ่นไปได้นี่นะ
แม่น
เบิ่งเอาดีๆได้ท่านผู้ชมเอ้ย มีแต่ว่าห้าผ้าหลอกสุดท้ายเลยจะใครพาหาหลอกกันแน่
มิแต่ว่าแบบ พี่น้อง ที่แรกเขาก็ส่วนอยู่ดอกส่วนอีกปานี่เพิ่นพาเขาไปเองพี่น้องมื้อนี้ ไปนำก้นเพิ่นพี่น้อง พี่น้องฮักฮอดครัวนาโมงพี่น้องเอ้ย ฮอดครัวนาโมงแล้ว
ไปวางพวกกูจ้า
น้อง น้องนัดนะว่าไปพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง เฮาอะพาสนี่หลอกผัวบ่จักเนาะ
สิได้ผัวบ่เอ้ย
ว้ายหลอกหาเปิดหูเปิดตาเนาะ
มัน ว้าวว้าวได้นั่นว้าวก็ตาปวดแท้ขนาด ถ้าหลอกเขาเมื่อไหร่ที่น้องนัด
เพื่อแบบเห็นมีมีคนสนใจสนี่ได้ค่ะพี่น้อง นี่ก็ทำเนาะเพื่อหลอกเขาเมื่อย่าแต่ผัวอยู่ค่ะ
อันนี้บ่มีดอกพี่น้องสนิเข่าแล้ว เข่าแล้วพี่น้องเอ้ยพวกกันยังเดียวทำเป็นสิมาเอาเนาะ แล้วพาหนักกันทุกอย่างทุกอย่างให้เงินจะใส่ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เป็นคำก่อนไปเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องแม่น้องดำน่ะพี่น้องสมานเล็กโดดไว้เท่นะพี่น้อง สนิน้ำจะสิบ่ท่านผู้ที่ลี่ที่ลี่ที่ลี่ลูกชายเป็นอันหนาอันลังพี่น้องน้องอึ่งน้องนิ่ม เพียบพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลูกนะแม่
เอ๊ะแต่พอยำยุ่มยำได้
เอ้ ยหัวเสย
เอ๊ะเพิ่นได้ไปนะถ้าถ้าท่านิ่มนางทั้งหลังนี่พี่น้อง
พาผู้ใหญ่มานั่งหน้าโอ้ย
ผู้ใหญ่นางหน้าผู้น้อยนางหลังพี่น้องเอ้ยเอาเอาเห็ดเห็ดไป ตัวที่ตัวมาน้องมาเห็นนะนะ
โอ๊ย ไปบ่ได้ไปบ่ได้
พี่น้อง
แป๊บหนึ่งเด้อค่ะชม
พี่น้องเพื่อนหลังนี่สมาโพดโพงามแท้พี่น้องเอ้ย แต่นี่อยากได้แบบนี้เด้พี่น้องเอ้ย ก็สิบ่มีบุญวาสนาดอกพี่น้อง
แม่ หาแต่นี่จะข่าวจะจะได้หรือบ่เลยตอนนี้
สำนี่ก็ยังมาเฒ่าแล้วนะพี่น้องเอ้ย อายุ
ลูกบ่น้อยบ่
แม่นบ่
แล้วไปดิ
พี่น้องฮักก็ฮอดหน้าเจอำมาลากากีพี่น้องเอ้ย ไอ้สิเป็นหน้าเพิ่นเนาะ เออเฮือนเพิ่นเฮ็ดสิแล้วนะเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ เด้ อันเพิ่นสิจ้างเวียดมาอันมาแต่งข้างนอกแล้วมะ
ว่าเรา
เออหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ย งามงามงาม โอ้มันเป็นทรงแบบนี้นี่เองเนาะ งามงาม พอเห็นแล้วแล้วก็งาม น้องเขามาหอเทือน เขามาหอเทือนแม่เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย
สุดท้ายก็มาเฮือนแม่เฒ่าพี่น้องมาเฮือนบ่าวฝั่ง่ลาวเนาะ
แม น ลาสาวเพิ่นอยากฮู้ว่าอิหยังนาดมันคือบ่เว้าแน่
โอ้ยัง <laughs> เอาหอยมาให้แกงค่ะ
เอาไปค้างไว้เฮ้ยเอาหอยมาน่ะ
เมื่อนี้วันวันธรรมดาเป็นกินเนาะ
แม่นมื้อนี้เอาไปค้างไว้ก่อน
ชอบนุ่มแล้วบ่จ๊ะ
นะ อ้าวระเบากินข้าว แกบังดูหาเฮ้ย เอาใส่บอลโหลดมามันฮ้อนพี่น้อง ยันว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นเซ็ตแหละพี่น้อง คันเซ็ตก็ดีแล้วว่าใช่ละนั่นไม่เท่าต้มไปเลย
ลังได้นี่
ฮะ
ลังลังเน่า
<laughs> เอาออกให้เบิดเลยนะทุกอย่างเจ้านะ
มันห่อนเนาะอบไว้เอาแบบไป
แม่น
หยิบเงินเอาพอซีก่อน
แม่น
เน่าก็มีเนี่ยมันสิลง
ห่วยเฮ้ย
ไม่ใช่ขยะแล้ว
พี่น้องมื้อนี้เขาก็มาลิ่นโนนสูงพี่น้องเลย เลาะหอบที่หอบแดนพี่น้องมื้อนี้
เป็นอะไรสำหรับมังฮอยเนาะ
โดย
พามังฮอยไปเที่ยวได้เห็นจากบ้าน
ไปดิพี่น้อง
ไปเที่ยวสามบ้านพี่น้อง
ตามบ้าน
หอยตาดำได้หอยน่ะ
มูนี่บ้าง
แบบเป็นเป็ดเบิด
สภาพบรรยากาศพี่น้อง
แม่บรรยากาศกะดีๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ฮ้อน ลมพัดวีวีอยู่ อยากให้เป็นแบบนี้อันคุมื้อเด้เนาะ
สิบข้าวสบาย
ไปเที่ยวหันเที่ยวนี้แหละคันเป็นแบบนี้เป็นตาอยากไปหันไปนี่ได้พี่น้อง หาเลาะถ่ายคลิปก็งาม
มาแล้ว
สบายดี
ในระบาวเฮาพี่น้อง
ฝนสิตก
บอกที่สวยขาวโลดกล้วยมาแล้ว
แมน อืมเพื่อนมาเอง
สีขาวสวยสิบ่มีเวียกมีงานหยัง
ทำหน้าที่สิ พี่น้อง จอยต้องมาแต่ไสเฮ้ย เต็งเรามาหาโต ตัวน้อยๆใหญ่โตกะกอดเบิ่เนาะผู้ชายเนาะ กินให้เลือกว่าสั่นพี่น้อง
อิ่มดิ
มีแต่ ให้อีเพื่อน
ขึ้นพ้นไปหน่อย
อืม
ว่าเอาเผลอกล้องมาเปิดอีกแล้ว
พ้นสิตกแล้วค่ะ ขึ้นพ้นพี่น้อง
ใกล้ๆมันแน่ สัมผัสมันแน่เมื่อคืนนอนจังโมงจังโมง
น่าจากโมงเฮ้ยเมื่อคืน
เที่ยง พี่น้องครับชาย
เฮ็ดหยัง
คุยกันนั่งคุยกันพี่น้อง
อืม
อืมเมียเข้าไปผสมโพธิแล้วกันนั่งร่วมกัน
ป้าเมียเขาไปสมโพธิ
แม่เขาไปโอกาส
กินตอนเผลอนะมึง
ที่ต้นเพอพี่น้อง
อ้วนอ้วนทำไม
ผัวทางใดเฮ้ยอีเพื่อน
พอเจ็บเดี๋ยวเรา
ผัวเจกับเราพี่น้องเอ้ย
อ้าว
ไปหาแอบอยู่เลยจอย
พ้นสิตกพี่น้อง แม่นขาดผู้สาวบ่ได้พี่น้อง
กูไปยัง
เมียเขาเขาวัดเขาว่ามันไปอันนั้นเนาะ
อืม แม่น
กะร้อยตอนนี้แล้วเนาะเฮ้ย
เออเฮ้ยมื้ออื่นตกลงคติบ้าน
อยู่ใส่เฮ้ย
ใช่เยอะเมื่อก็ทักกันใช่
อยู่ไหนอยู่ไหน ผู้ชายจะมาเตะบ้านอันนี้
เออมื้ออื่นผู้ชายมา
อุ้ยเตะสิมา
เออ
บืนตอนไหน
ว่า
ตอนบ่าย
ตอนบ่ายทางสี่โมงนี่แหละ
อืมบ่ายสอง
ลาทีมนะ
ร้อยร้อยร้อยไปเล่นยังไงลูก
ร้อย ไปขึ้น ขึ้นพ้นสิโต
ออกมาอย่าไปเห็นน้องนะ
อืม
หากตกมาแห้งพี่น้อย
แม่น
น้องมากันเลย
เริ่มหนาวแล้ว
โอ้ยอย่าบอกว่าเริ่มหนาวเถอะ
อ่าอากาศเย็นเนาะ
มันอยากพ้นอยากตกซื่อๆ
เมื่อวานกับไปกินปลาหน้าแม่ป้าเมื่อวานซื้อ
กลัวเปล่า
ไปกินใบใส่เฮ้ย
เพื่อแม่ป้า
อื
ไปกินปลาพี่น้อง
มแล้วจุปลาบ่อื
เออ กุ้งหลายหลายกุ้งนะ
ม ตัวคือบ่เก็บเนี่ยเฮ้ยกุ้งนะ
ยัวยัวยัวอยู่ พวก
ปิ้ง แบบนี้เต็งกับบ่ไหวเต็งไปกะยาน
ยะ ยัวยัวป้าจะกุ้งแล้วต้องพัง
อืม
อ่อนปลาปลากระลาตัวนะ
อืม
ปลาขอปลา ปลาดุก
อืม
ปลาตะคำ
อืม
หาเตอ แต่ห้ามกับพ่อเหยื่อ
ไปพ่อเหนื่อยนะฮะนะ
เออ
ตายไปพ่อแต่เหนื่อยอยู่เลยเลย
จุบเด้ เขาจุบน้ำเด้ จุบน้ำนอน
มือแรกกับมาที่ต่างกอกมึงนะ
ฮะ
มือแรกคือมาทางกอก
เออ
วันนี้วันอาทิตย์
เดี๋ยวไปหาอ้วนร้อย
อื
ฮะช่วยมาทางมือเล่นมือซิมไป
ม พี่น้องเมื่อนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้อง
ได้พี่น้อง สี่พันห้า
สบายด
บอยทางขีอ